สิ้นหวังครม.หนูผีเก้าอี้คนนอกโคตรอนาจใจมีแต่มือทำลายเศรษฐกิจ
บรรลัยไส้แน่นอนประเทศไทย
สวัสดีมิตรรักแฟนคลับ King-โพธิ์แดงทุกๆท่านช่วงนี้ข่าวข่าวการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอด
เพราะแต่ละภาคก็พยายามวิ่งเต้นขอตำแหน่งที่ดีที่สุดเอาไว้วันนี้คิงจึงขอโฟกัสไปที่ตำแหน่งรัฐมนตรีคนนอกของครม.หนูผีเพราะคิงเห็นว่าสิ่งที่เสี่ยหนูโอ้อวดคุณสมบัติของรัฐมนตรีคนนอกบางคนเอาไว้นั้นก็แค่จะตบตาให้พี่น้องประชาชนหลงเชื่อว่าเรากำลังจะได้คนมีความรู้ความสามารถเข้ามาช่วยแก้ปัญหาได้แต่ปรากฏว่าไอ้คนนอกที่เสี่ยหนูพาเข้ามาเนี่ยแหละพวกแม่มคือตัวปัญหาเลยอยู่ที่ไหนก็เป็นปัญหาที่นั่นเลยพี่น้อง
มาเริ่มกันเลยดีกว่า
นายวรภัคธัญญาวงศ์ว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคนคนนี้เราลองไป search ชื่อเขาในกูเกิลดูก็ได้แล้วจะพบเองว่านายต่อคนนี้มีประวัติการบริหารที่โคตรเทาเข้มแบบเกือบจะดำอยู่แล้วเชียวเพราะตอนที่ตาวรภัคคนนี้เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยได้ร่วมมือกับรองกรรมการผู้จัดการอีกคนนึงและทีมงานปล่อยเงินกู้ให้กับบริษัทที่ชื่อ Energy Earth ตบตาลวงหลอกว่าทำเหมืองถ่านหินที่อินโดทำธุรกิจขายถ่านหินขนมาจากอินโดแต่แม่มคือปลอมทั้งหมดเลยพี่น้องเหมืองไม่มีถ่านหินที่ว่าขนมาขายด้วยเรือแปดสิบลำก็ขนมาแค่สิบกว่าลำเท่านั้นที่เหลือปลอมใบส่งสินค้าสุดท้ายธนาคารกรุงไทยเสียหายหมื่นกว่าล้านบาทล่าสุดเมื่อเดือนเมษายนหกแปดเนี่ยแหละคณะกรรมการปปชได้แจ้งข้อหานายวรภัคคนนี้พร้อมพรรคพวกและบริษัทที่ฉ้อโกงโดยการใช้เอกสารเท็จเบิกเงินสินเชื่อจากธนาคารกรุงไทยเพื่อชำระค่าถ่านหินที่นำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียพวกเรารู้ไหมว่าทันทีที่มีข่าวเสี่ยหนูจะตั้งนายวรภัคคนนี้บรรดานักธุรกิจในตลาดเงินตลาดการลงทุนแม่มสะดุ้งโหยงกันหมดบางคนลมแทบจับเพราะไม่คาดคิดว่ารัฐบาลชั่วคราวจะทำตัวชั่วช้าตั้งคนสิบแปดมงกุฎตั้งคนสิบแปดเปื้อนเข้ามาแม่มเลอะเทอะเยอะกว่าจะใช้คำว่าแปดเปื้อนไง
ให้สิบแปดเปื้อนไปเลยพี่น้อง
แล้วที่นายกเสี่ยหนูออกมาบอกว่ารู้จักนายวรภัคมาสามสิบปีเนี่ยถ้าสนิทกันขนาดนี้จะไม่รู้เรื่องเลยเหรอว่าเพื่อนคนนี้มีประวัติเป็นอย่างไรทำอะไรเสียหายเอาไว้ไปร่วมมือกับบริษัทต้มตุ๋นทุจริตคดโกงจนธนาคารเสียหายหมื่นกว่าล้านบาทจนป่านนี้แปดปีผ่านมายังทวงเงินคืนไม่ได้สักบาทหรือเพื่อนของนายกเสี่ยหนูจะมีแต่คนประเภทนี้หรือตัวเสี่ยหนูเองนั่นแหละเป็นคนประเภทนี้จึงคบค้าชอบพอกันเป็นปกติ
หรือไม่อย่างไร
แล้วนายกเสี่ยหนูรู้หรือเปล่าว่าเพื่อนที่ชื่อนายต่อวรภัคคนนี้ยังเป็นบอร์ดบริหารของ บี ไอ ซี Group ในกัมพูชาที่มีนายยิมเลียเป็นประธานและกรรมการบริษัทเป็นพันธมิตรของนายฮุนเซนอีกด้วยอ้าวเฮ้ยตกลงนายวรภัคเนี่ยนอกจากจะเข้ามาช่วยหาช่องทางทุจริตแล้วยังเข้ามาหาช่องทางเชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างนักการเมืองไทยกับไอ้ฮุนเซนหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยแม่คนต่อมาคนนี้โคตรจะมีภาพที่สวยหรูดูดีเป็น ซี อี โอ ปตท.อย่างบิ๊กโด่งอัตพลร่อนพิบูล
อืมนั่นมันอำเภอ
นายอรรถพลเลิกพิบูลนายโด่งคนนี้เป็นที่รักของเสี่ยเนเสี่ยหนูมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก่อนที่นายโด่งจะขึ้นเป็นผู้นำเบอร์หนึ่งในปตท.ซะอีกเพราะนายโด่งเนี่ยไปโน้มน้าวให้ปตท.ควักเงินถึงแปดสิบล้านบาทสนับสนุนการจัดแข่งขันโมโต จี พี ที่บุรีรัมย์สามปีติดต่อกันอ้าวอ้าวเงินใครวะนะเฮ้
เงินมึงเหรอไอ้โดง
สลัดเอ๋ยเอาเงินองค์กรไปเอาหน้ากับนักการเมืองเวรแท้ๆที่สำคัญยุคบิ๊กโด่งบริหารปตท.เนี่ยใครๆก็รู้ว่าบิ๊กโด่งเป็นเด็กของเสี่ยประเสริฐบุญสัมพันธ์อดีต ซี อี โอ ปตท.ที่พัวพันคดีทุจริตปาล์มน้ำมันที่อินโดนีเซียกวนเดียวกับนักการเมืองสุวัชพืชไงละจ้าและตอนที่บิ๊กโด่งเป็น ซี อี โอ ปตท.ก็ทะลึ่งไปเสี่ยงลงทุนธุรกิจที่ไม่ใช่งานถนัดทั้งนั้นอ้างว่าเป็นวิสัยทัศน์ใหม่ทางธุรกิจสุดท้ายพอหมดวาระเรื่องมาแดงเพราะ ซี อี โอ คนใหม่นายคงกระพันประกาศยกเลิกโครงการบ้าๆบอๆของพี่โด่งคนนี้หมดเลยฝืนฝืนทำต่อไปยิ่งจะแบกรับภาระขาดทุนเป็นหมื่นล้านบาทไทยคนแบบบิ๊กโด่งนี่นายกเสียหนูจะเอามาเป็นรัฐมนตรีพลังงานจะบ้ากะละมังอ้อๆยังมีอีกนะในช่วงปลายปีหกสี่ถึงต้นปีหกห้าซึ่งนายโด่งเป็น
แต่
ซี อี โอ ปตท.อยู่มันดันมีเหตุการณ์ที่แหล่งก๊าซของปตท.สผ.ไม่สามารถผลิตก๊าซในปริมาณตามสัญญาสัมปทานได้ผลิตต่ำกว่าเป้าหมายมากมายทำให้ประเทศไทยช่วงนั้นต้องเพิ่มปริมาณการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวจากต่างประเทศและทำให้ค่าไฟฟ้าช่วงนั้นแพงขึ้นด้วยแล้วนายโด่งนี่กลับเบี้ยวดึงเกมดึงเชงไม่ยอมจ่ายค่าปรับที่ไม่ทำตามสัญญาคือเขาให้มันนำราคาก๊าซที่ผลิตขาดไปมาหักลบในราคาก๊าซงวดใหม่ปริมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันดันวางบิลคิดเงินงวดใหม่เต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยหน่วยงานรัฐสั่งให้ดำเนินการไอ้โด่งมันก็ไปขออุทธรณ์ขอชะลอคำสั่งซะงั้นกว่าจะยอมทำตามคำสั่งโน่นเลยพี่น้องหมดยุคนายโด่งไปแล้วคนแบบนี้หรือว่าจะมาเป็นรัฐมนตรี
แม่ปะโถ
แล้วนายต่อวรภักดิ์รัฐมนตรีช่วยคลังนายโด่งอรรถพลรัฐมนตรีพลังงานดูทรงแล้วจะมารับตำแหน่งรัฐมนตรีเพื่อช่วยเสี่ยหนูขับเคลื่อนเศรษฐกิจของพรรคภูมิใจไทยและพรรคพวกเดียวกันซะมากกว่าแล้วล่ะเพราะประวัติแต่ละคนมันน่าเศร้าใจจริงๆเลยเชียวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ King-โพธิ์แดงกันด้วยนะจ๊ะ